โล่สี่แสนแล้วก็เควกระเบิดไปเลย
全てを失うか、
ระเบิดไปซะ
はたまた手に入れるか。
ปัง ฮ่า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 
気をつけて。
สี่ร้อยล้านครับ เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Honkai Star Rail นะครับร้านนี้คือ Simulated Universe Gold Gear ในระดับโจทย์ที่ สิบสองฮะทุกคน วันนี้ผมมาพร้อมกับทฤษฎีใหม่ เพราะว่าเมื่อวานผมไปลองเล่น Aventurine มานะครับ แล้วก็ด้วยทีมสหายอนุรักษ์ จากนั้นครับก็เกิดการสงสัยขึ้นมาแล้วลองคำนวณดู ปรากฏว่า เอ้ย มันมีมูลนะครับ เหตุการณ์คืออะไรครับ เริ่มต้นกันที่ว่าเวลาเล่นอนุรักษ์นะครับ ปกติผมจะไม่คำนวณปริมาณโล่ เพราะว่าผมเคยลองคำนวณดูแล้วผมหัวหมุน ผมงงไม่เข้าใจว่า เอ้ย มันมายังไง แต่ทีนี้ทีนี้เมื่อวานอ่ะผมเห็นอันนึงแล้วก็สั่งนั่งมองอยู่นานเสร็จปุ๊บ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันใช่นะครับ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เริ่มต้นกันที่ว่าอนุรักษ์นะครับ จะมีตัวของเสริมพลังผาด คือเพิ่มปริมาณโล่ที่ฝ่ายเราได้รับเพิ่มขึ้น แล้วยังไงฮะ สมมุติง่ายๆ สมมุติง่ายๆ สุดไม่ต้องคิดเยอะ น้องมีนาใส่โล่ได้ สามพัน สมมุติมีเสริมพลังผาดสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มปริมาณโล่ที่ได้รับขึ้น ก็กลายเป็นว่า เอ้ย โล่อะจะออกมาเป็น หกพัน ถูกไหมครับ อ่า ตอนน้องมีนากด skill ต่อสู้ปุ๊บก็ได้โล่มา หกพัน แล้วล่องหัวหมุนตรงไหน งงอะไร หลังจากนะครับมันถูกนัวด้วยโล่สองเท่าปุ๊บสมองผมระเบิดเลย คือตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมาจากอะไร แต่เมื่อวานอ่ะผมเพิ่งไปเห็นมาว่า เอ้ย มันถูกระเบิดด้วยโล่สองเท่านะครับ ความสามารถของโล่สองเท่าคืออะไรครับ เมื่อตัวละครได้รับโล่จะได้โล่ปริมาณเท่ากับ เอ๊ะ เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์มาจากไหนผมเขียนผิดนี่หว่า พอโล่สองเท่าอะครับ มันก็อ้อเห็นโล่ หกพัน ไง มันก็เลยทำการโคลนตัวเองออกมาอีก หกพัน หน่วย แต่ทีนี้ที่ผมเพิ่งรู้เมื่อวานก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันมีผลด้วยนะครับสำหรับเสริมพลังผาดกลายเป็นว่า เอ้ยตัวเนี้ยมันเบิ้ลให้นะครับเป็น หมื่นสองพัน สรุปก็คือโล่น้องมีนาปกติใส่ได้ สามพัน ใน เอส ยู เสริมพลังผาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้ หกพัน แต่พอมีโล่สองเท่ามันกลายเป็น หมื่นสองพัน ถ้าสมมุติตรงนี้เป็น เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก สามพัน เป็น สามหมื่น สามหมื่น เป็น สามแสน <laughs> พอจะเห็นภาพไหมครับ คือมันแบบว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ formation นี้มันโล่บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วยเสริมพลังผาดยกกำลังสองไม่ใช่หรอ นี่มันคือผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อวานผมไปลองคำนวณมาแล้วมัน เอ้ย มันลง มัน มันดูมี มีเหตุมีเขาเรียกอะไร มันดูมีเขาโครงของตัวเลขนี้อยู่ครับ เพราะว่าเมื่อวาน Aventurine ปกติผมใส่ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โล่นะครับ แล้วพอมีเสริมพลังผาดอีก สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น Aventurine ก็เลยใส่โล่ได้แบบ แปดพัน นะ ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยแหละครับ ผมคุ้นๆอยู่ อ่า ตอนที่สู้กับคาฟกา แล้วทีนี้ปรากฏว่าผมไปลองเช็คในหน้าสถานะตัวละคร ปรากฏว่าโล่มันมีประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ ตอนแรกอะเข้าใจว่าเป็นโล่ของน้องมีนาหรือเปล่า แต่พอลองคิดไปคิดมา อ๋อ พอตัวโล่สองเท่ามันมานัว กลายเป็นว่าโล่มันอยู่ในช่วงตรงนี้แบบ ยกกำลังสองครับ เอายกกำลังสองไปคูณแล้วแบบเฮ้ย มันใช่ ก็เลย อ่ะ ถ้างั้นนะครับ กลับมาที่สูตรการปั๊ม damage ที่อลังการงานสร้างที่สุดของเรานะครับ การสร้าง damage รถดั้งเดิมของเราด้วยลูกเต๋าที่มีชื่อว่าช่วงเวลาขององค์กรนะครับ เป็นลูกเต๋าที่สามารถทำให้เราทำเสริมพลัง path ได้เยอะที่สุดในเกมนะครับ ด้วยความสามารถที่ว่าใช้เงิน ร้อย Cosmic Fragment ก็กลายเป็นปริมาณโล่ หกเปอร์เซ็นต์เสริมพลัง path ทีนี้มาที่วัตถุหายากชิ้นดีชิ้นเดิมของเรานะครับ Cavity System Model เนี่ยมันเป็นวัตถุหายากที่จะแปลงเงินเป็น Crit Damage ด้วยนะครับ ดังนั้น ร้อย Cosmic Fragment เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เสริมพลัง path อย่างเดียวละ มันจะกลายเป็น Crit Damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วย ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติเราใช้ combo เงินดั้งเดิมของเรานะครับในการเล่นด้วยวัตถุหายาก Typical Genius Society Gossip ที่เพิ่มเงินเป็น สอง เท่า Gold Coin Discord ที่เวลาเดินได้เงิน หกเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆนะครับ มี ร้อย กลายเป็น ร้อยหก มี ร้อยหก ก็คิด ร้อยหกคูณหนึ่งจุดศูนย์หก เท่า อ่ะแล้วมันทับกับ Typical Genius Society Gossip มันเพิ่มเงินเป็น สอง เท่าดังนั้น Gold Coin Discord จะงอกเงินให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่าทุกก้าวเดินนะครับ แล้วก็วัตถุหายากอีกชิ้นหนึ่งอย่าง Silver Coin Discord ที่ทำให้เงินได้เงินอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนที่มีอยู่ และถ้ารวมกับ Typical Genius Society Gossip เงินก็จะกลายเป็น สอง เท่า ทุกครั้งที่ได้ Silver Coin Discord ก็จะเงินงอกเป็น สอง เท่า สอง เท่า และหน้าหลอมใหม่ทำให้เรามีโอกาสทิ้ง Silver Coin Discord แล้วเก็บใหม่ขึ้นมานะครับกลายเป็นว่าเราจะสามารถทำเงินได้แบบหลักแสนนะครับที่ผมทำเคยทำได้สูงสุดประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น และในกรณีที่ดวงดีกว่านั้นก็อาจจะแบบล้าน สิบ ล้านร้อยล้านพันล้าน เยอะกว่านั้น แต่เป็นว่าเราสามารถทำเงินแบบหลักล้านได้ และถ้าสมมุติเงินสักแสนหนึ่ง Cosmic Fragment ล่ะก็กลายเป็นว่ามันจะกลายเป็น หกพันเปอร์เซ็นต์เสริมพลัง path นะครับ แล้วก็ สองหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ crit damage oh my god ทุกคน ซึ่งถ้ากลับไปใน formation หลักของเรานะครับ เวลาคำนวณ damage ของเกมนี้คือ base คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ จากตัวของลูกแก้ว หรือว่าพวกตัวละคร support แบบรุ่นเหมหรือว่าโบรเนียที่เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้น แล้วก็คูณด้วย crit damage นะครับ ทีนี้ base damage คืออะไรครับ base damage ของอนุรักษ์คือ Quake นะครับประเด็นก็คือว่า Quake ของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณโล่ ซึ่งถ้าจะเอาแบบ max สุดๆนะครับก็ต้องมาดูตรงนี้โล่ของตัวละครที่ถูกโจมตีก่อนที่จะคำนวณหักล้าง damage กัน ซึ่งมันคือ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปริมาณโล่ของเราก็ถ้าบวกกับโล่สองเท่าด้วย ก็จะเป็นเสริมพลัง path ตรงนี้ หกพันเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็คือ หกสิบเอ็ด เท่า แล้วก็ยกกำลังสอง แล้วก็คูณด้วย สี่จุดสอง เท่า แล้วคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ damage ซึ่งก็อาจจะเท่าไหร่ไม่รู้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะร้อยขึ้นอยู่กับ support ในทีม ขึ้นอยู่กับ Robe of Divinity ถ้ามีนะครับ Robe of Divinity ก็เป็นวัตถุหายากที่ถ้าสมมติเราถือเงินไว้เยอะก็จะเพิ่มโบนัส damage นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเล่น Capacity System Model อะเงินจะโดนละลายไปค่อนข้างเยอะ Robe of Divinity เนี่ยอาจจะไม่ได้ถือเงินเยอะขนาดนั้น ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ประมาณ สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ใช่ตัวที่เราโฟกัสดังนั้นผมจะคิดเป็น หนึ่งไปก่อน แล้วก็ crit damage อีก สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้เป็นตัวละครแบบทำ crit damage มาเยอะๆนะครับ ถามว่าพอ สองห หมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทำ crit damage มา สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงต้นเงี้ยมันต่างกันขนาดนั้นไหมฮะมันเลยแบบไม่ได้มีนัยสำคัญนะครับดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับบิวตัวละครด้วยที่นี่ เอส ยู แล้วก็ไปคูณด้วย Defense ไปคูณด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับช่างหัวมันตรงนั้นเป็นส่วนของลด damage แต่ผมจะคำนวณให้ดูว่าสมมุตินะครับสมมุติเลยว่าน้องมีนาผมอะใส่โล่ได้ สามพัน คูณด้วย หกสิบเอ็ด ยกกำลังสองแล้วก็คูณด้วย สี่จุดสอง ตัวคูณของ Quake สะท้อนแล้วก็คูณด้วย สองร้อยสี่สิบ จาก crit damage ในกรณีที่ติด cri หมื่นล้านในกรณีที่โล่ถูก stack ไปขนาดนั้นโล่ stack จากสองโล่สองเท่าเรียบร้อยครับสิบ billion แล้วก็ค่อยเอาไปลดด้วย defense อ่าสมมุติศัตรูมี defense สัก สามพัน สามพัน ส่วน สี่พัน ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็ damage ก็จะเหลือสอง billion กว่าแล้วก็มีตัวต้านทานจินตภาพหรือว่าต้านทานน้ำแข็งต้านทานธาตุศัตรูถูกเบรกไหมโดนคูณด้วย ศูนย์จุดเก้า ศัตรูมีกลหนเท่าไหร่มีต้านทาน damage แค่ไหนนะครับต้านทานความเสียหายที่ได้รับแค่ไหนดังนั้นก็จะถูกลดลดลงไป แต่ว่า base มันสิบ สิบพันล้านง่ายๆเลยครับก็ประมาณเนี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าเออถ้างั้นน่ะถ้างั้นนะถ้าเราเล่นช่วงเวลาขององค์กรเราทำ hyper roll แล้วเราผลิตโล่ได้สัก หกพันเปอร์เซ็นต์ แล้วมี crit damage สัก สองหมื่นสี่พัน ด้วยเงินแสนหนึ่งน่าจะตึงปะ <laughs> นั่นแหละฮะก็เลยเออวันนี้เดี๋ยวมาเล่น Aventurine เดี๋ยวจะหยิบทีมปกติไปก่อนแล้วก็ตอนห้องสุดท้ายลองเอา Aventurine ไปลงคนเดียวดูถ้าสมมุติมีปริมาณโล่ขนาดนั้นสะท้อนศัตรูด้วย crit rate และ crit damage ที่ค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเขาใช้ Quake คุ้มมากนะครับสำหรับ Aventurine ที่ defense สี่พัน จะได้ crit rate สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าทำ crit rate ง่ายมากนะครับแล้วก็ใช้ Quake อย่างคุ้ม Quake กับ Cavity System Model คือเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆนะฮะนั่นแหละฮะแล้วก็ Light Cone ประจำตัวคือจริงๆอ่ะถ้าสมมติไม่ใช่ Light Cone ประจำตัวผมที่ผมเข้าใจก็คือตรงนี้เปลี่ยนเป็น Defense ปกติก็น่าจะทำได้ราวๆ สี่พัน แล้วใช่ไหมฮะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมถ้าผมลองใส่ดูละ Light Cone ใส่อันไหนดีอันนี้แล้วกัน สามพันสี่ร้อย อาจจะต้องทำ defense มาเยอะกว่านี้มั้งไม่รู้ครับใน เอส ยู ก็มีพวกพรเพิ่ม defense ด้วยนะดังนั้นเอาเรื่องพวกนี้ไปคิดด้วยก็ได้ Light Cone ประจำตัวค่อนข้างดีเลยนะในความเห็นของผม <laughs> อ่าดังนั้นก็เลยนี่ครับมันจะทำให้บิวง่ายอ่ะนั่นแหละโอเคนะครับก็ประมาณนี้ส่วน comp ในวันนี้นะครับก็คงจะเล่นเป็น Acheron นะครับเพื่อทำ hyper roll แล้วก็หลังจากไปลองเล่นนู่นนี่นั่นมาผมค้นพบว่าช่วงเวลาขององค์กรกับหน้าลูกเต๋าอันนี้ค่อนข้างดีการแพร่กระจายอ่ามันจะเหมือนทำหน้าที่เหมือนสดับฟังแต่ว่าแปะสัญญาณสามอันแล้วมันมีโอกาสไปโดน thopter วัตถุหายากด้วยนะครับซึ่งการที่มันมีโอกาสไปลง thopter วัตถุหายากหมายความว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้สัมผัสเฉียบคมกับสดับฟังเพื่อทำสัญญาณ thopter เพื่อทำห้องอีเวนต์ทางเลือกอีเวนต์คูณสองแต่กลายเป็นว่ากดโกงแล้วกดการแพร่กระจายรัวๆสองสามครั้งสองครั้งติดกันเนี้ยได้ห้องหกห้องแล้วก็ไปลุ้นเอาอีกทีนึงว่าได้ไม่ได้นะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปขาเวลาดีกว่านี่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเซตลูกเต๋าที่จะใช้วันนี้แล้วก็ทีมเป็น Acheron นะครับแล้วก็ Silver Wolf เพื่อใส่ตัวละครลบล้างมาให้ครบเดียบิส Acheron ไอโดรอนสองแล้วก็ น้องมีนาเพื่อโจมตีต่อเนื่องแล้วก็เติมโล่ให้อีกหน่อยนึงนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้กดโกงมาครับแต่ปุ๊บด้วยความเป็น Acheron นะครับเทคนิคต่อสู้เราก็จะเคลียร์ห้องรวดเร็วแต่ถ้าไม่มี Acheron นะครับก็จะใช้เวลาสู้ตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลยมันจะเหนื่อยเอานะครับถ้าไม่มี Acheron ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าอยากเล่น hyper roll อะ Acheron ซื้อเถอะถึงแม้ตอนนี้จะซื้อไม่ทันแล้วก็ตามนะครับ <laughs> แล้วกดทอยใหม่ได้แพร่กระจายมาครับความสามารถของแพร่กระจายคือสุ่มสร้างสัญญาณโดยที่หลังจากทอยแล้วนะครับในแต่ละมิติระนาบจะทอยซ้ำไม่ได้แต่สามารถกดโกงซ้ำได้นะครับดังนั้นตรงนี้ผมทอยหนึ่งครั้งใช่ไหมไม่เจอไม่เป็นไรครับรอบหน้าผมกดอ่าหมายถึงมันไม่ลงห้องที่ต้องการไม่เป็นไรนะครับก็กดโกงได้ นั่นแหละครับทำลายล้างมานะครับเรามี interplay กับทำลายล้างดังนั้นเก็บมาได้อ่ะแล้วรอบนี้เราไม่สามารถทอยหาการแพร่กระจายได้แต่เรากดโกงได้เพื่อแปะอีกสามห้องออกไปครับเนี่ยฮะเห็นไหมสุ่มสัญญาณเต็มทั้งแผนที่แล้วครับด้วยการกดโกงสองครั้งนั่นแหละผมกดโกงครั้งเดียวไงเพราะผมทอยได้ครั้งหนึ่งเนี่ยฮะดีป่ะคือมันเป็นอะไรที่ทำไมผมไม่เคยใช้นะเมื่อก่อนใช้บ่อยนะครับแต่ว่าหลังๆมาคือคิดอะไรก็ไม่รู้ทำไม งงโอ้ยโดนสลับที่แต่ค่าการรับรู้ต่อตัวเองยังเป็นบวกอยู่นะครับแล้วเจอห้างจักรกลรหัสช่อโกงเอารหัสช่อโกงมาก่อนครับมีโอกาสที่จะ drop Silver Coin Discord ตรงนี้แต่ไม่เจอไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะแล้วก่อนหน้านี้ก็ขายเวลาไปก็ได้นะครับหรือจะทิ้งวัตถุหายากวัตถุหายากสองชิ้นเมื่อกี้ก็ดีนะหลังสู้เสร็จได้เงินเยอะขึ้นลดราคาของซึ่งถ้าลดราคาของเราก็จะไปซื้อในราคาที่ถูกลงได้ก็จะต้องใช้เงินน้อยลงด้วยนั่นแหละครับมันเป็นมันเป็นทอดทอดไม่มีวัตถุหายากที่น่าสนใจครับดังนั้นมาซื้ออนุรักษ์กันก็เจอหนึ่งอัน Fighting Spirit อันนี้ไม่เล่นครับที่จริงเล่นได้นะแต่ว่าผมว่าเก็บเงินไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันข้างหน้ายังมีห้องให้ซื้อขายอยู่ครับดังนั้นเก็บเงินตรงนี้ไว้ทิ้งวัตถุหายากชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ของค่อนข้างโอเคและถ้าผมกดหลอมใหม่ผมมีวัตถุหายากสามชิ้นจะถูกสุ่มขึ้นมาทั้งสามชิ้นแล้วก็หยิบ Organic Heart ซ้ำอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วฮะจากนั้นลงห้องอีเวนต์ซึ่งห้องอีเวนต์นี้ก็ อย่าบอกนะว่าอะไรคือยังห้างจักรกลอยู่อีกหรือเข้าไปคุยกันได้ครับจะได้ไม่เจออีกอ่ะรอบหน้าคงไม่เจอแล้วแหละทิ้งวัตถุหายากซึ่งถ้าผมกดอะไรก็ไม่ดีนะครับตอนนี้เอาเถอะแต่ผมทิ้งวัตถุหายากนะจริงๆมันก็ไม่จำเป็นนั่นแหละพวกลดราคาเงี้ยฮะมันดีในช่วงต้นอะแต่ว่าอย่างที่บอกไปไม่จำเป็นอ่าแล้วก็ยังไม่เจอชิงนะครับแล้วโดนรหัสช่อโกงสองแล้วแบบหลบเลี่ยงไม่ได้จบละฮะเราตายตรงนี้เพราะว่ารหัสช่อโกงสองเป็นศัตรูติดบั๊กซึ่งถ้าจะชนะก็ก็เป็นไปไม่ได้นะว่ะเพราะว่าผมใช้ Acheron ฟันเอารีสตาร์มิเตระนาบทิ้งไปหมดแล้วนะครับนั่นแหละฮะไปเกมหน้าเลยดีกว่าก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอทั้ง Silver Coin Discord แล้วก็ชิงธนาคารสันติภาพแห่งดวงดาวโดยที่วัตถุหายากไม่เยอะเกินไปในมิติระนาบหนึ่งแล้วก็ผ่านมิติระนาบหนึ่งให้ได้แล้วหลังจากนั้นเราจะไปเฉิดฉายในมิติระนาบสองเราจะเป็นเศรษฐีมาฮะแล้วก็เลือกเป็นพื้นที่ผจญภัยกับโอกาสโกงใช่โกงโกงมาก่อนนั่นแหละครับลองทอยใหม่ก่อนครั้งหนึ่งลองหาแพร่กระจายดูแต่ถ้าไม่เจอก็กดโกงเลยเท่าที่ลองมามันคุ้มดีแล้วผมเจอทำลายล้างสามอันชึบ ไม่มีดังนั้นแพร่กระจายก่อนหนึ่งครั้งแรกฮะ ทอตเตอร์วัตถุหายากมีโอกาส drop Silver Coin Discord ด้วย และยิ่งเป็น Acheron ไง ก็ฟันชับเดียวจบเลย ไม่ต้องสู้นะครับ แต่ถ้าไม่มี Acheron ก็ตัวละครสายกายภาพจินตภาพแล้วก็ควอนตัมนะครับ เพื่อลุ้นหาวัตถุหายาก เพื่อกำจัดทอตเตอร์วัตถุหายาก <laughs> แต่ถ้ามีมันสะดวกมากเลยครับ แล้วผมลืมโกง เหมือนจะสมองเหลวอีกแล้วปะ ผมต้องกดโกงแพร่กระจายนะครับเมื่อกี้จะได้มีโอกาสเจอชิงเยอะขึ้นกลของนักแสดงนะครับ ผมมีพรสองดาวหนึ่งอัน ซึ่งอันนี้ถ้าผมแลกเป็นพรสามดาวสองอันก็น่าสนใจปะ อนุรักษ์โลกสองเท่าด้วยได้ของดีไปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ด้วยความที่ว่าทอยได้นี้พอดี และอีเวนต์ผิดปกติ <laughs> คุณพระเชื้อไฟของผู้ทำลายตนดีนะครับ ไม่ต้องสู้ก็ยังดีสุ่มรับวัตถุหายากด้านลบ เสริมพลังพรเอาตังค์ดีกว่า ไม่อยากให้วัตถุหายากในกระเป๋ามันมั่วนะครับ มันเล่นต่อได้นะครับแต่ว่าคือถ้าไม่มั่นใจว่าจะสู้ได้ครับ reset เลยก็ได้นะ แค่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่า Acheron ผมเองตึงพอที่จะตีบอสโดยที่แบบพรไม่เยอะได้เป็นไอโดลอนสองนะครับอย่างที่บอกไปมี Silver Wolf ในทีมด้วยลด defense ได้ มีน้องมินาแล้วก็ Aventurine คือทีมแบบ safe ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ก็เลยค่อนข้างมั่นใจในตัวเองว่าอาจจะชนะได้ทิ้งวัตถุหายากเก็บใหม่ครับผมเลือกอนุรักษ์มา ได้พรอนุรักษ์อีกอันหนึ่งขึ้นข้างบนลุ้นชิงธนาคารสองในสองห้องข้างหน้า แล้วก็ไปลุ้นชีสไอโดลอน อันนี้เก่ง Aventurine ก็จะใส่โล่ให้ได้ผ่าน ultimate ด้วย ว้าว และได้ของอย่างดีฮะ แล้วก็ซื้ออนุรักษ์ได้อีกอันหนึ่งด้วย โคตรตึง สวยมากฮะ และถ้าผมกดจริงๆ แล้วถ้าผมกดทิ้งวัตถุหายากตรงนี้ <laughs> โดนแต่ของดีอนุรักษ์ออกก่อนก็ได้ครับ ผมจะบอกว่าเมื่อกี้ถ้าผมกดโกงหลอมใหม่แล้วแบบหยิบอนุรักษ์อนุรักษ์ไปเรื่อยๆก็เล่นได้นะฮะแต่นั่นแหละนั่นไม่ใช่ point ของเราครับการปั๊มพรอนุรักษ์เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นขายเวลาได้นะไม่ซีปั๊มเงินมาก่อนก็ได้เหมือนกันครับและนายคือชิงเลียงชิงธนาคารสันติภาพของเราสองครับมาแล้ว ก็ได้แล้วแต่ว่านั่นแหละถ้าสมมุติบอสมิติระนาบหนึ่งไม่ drop Silver Coin ร้านเฮอร์ต้าพื้นที่พักผ่อนไม่ drop Silver Coin ผมก็ต้องไปไถห้องอีเวนต์ไถทอตเตอร์วัตถุหายากนะครับเพื่อหา Silver Coin อีกซึ่งกว่าจะเจอนะครับมันอาจจะใช้เวลาเยอะมากก็เป็นไปได้เหมือนกันขายเวลาแปดร้อย ร่ำรวยอย่างมากครับแล้วก็ Selling Powder น่าจะเป็นตัวละครที่สู้ง่ายสุด
良い雨。
เปิดไฟด้วย Silver Wolf ครับแปะ นี่แล้วก็จิ้มไปครับการันตีจุดอ่อนควอนตัมเพราะธาตุทั้งหมดที่เหลือคือตรงหมดเลยไป let's go ผมคิดว่า Acheron ผมพอจะสู้ได้อยู่นะ บวกกับความที่ว่า Aventurine ไอโดลอนหนึ่งด้วยอะโลจะถูกรีแบบอลังการงานสร้างอยู่แล้วครับ ที่เหลือก็ เอ เอฟ เค นะครับรอ แต่ถ้าสมมติทีมไม่ตึงมากก็อาจจะต้องสู้แบบก้ำกลืนฝืนทนนะครับ เล่นด้วยตัวเองอะไรแบบนั้นอะ
間。
โอ้โห แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน และ Silver Coin มาจริงทุกคน ของจริงทุกคน ของจริงมาแล้ว โอ้โห แล้ว Cosmic Fragment ได้มาพันหนึ่งฮะ นี่แหละ จากการที่ว่าได้ Silver Coin มา คอยนานยังครับ ผมคอยเกมนี้มานานมากทุกคน และแถมชิงธนาคารก็เรียบร้อย ถูกไหมอืม set up อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คือไปปั๊มเงินแล้วก็ไปละลายเงินเล่นได้เลยฮะ ใช่แล้วทุกคน นี่แหละฮะหนึ่งดาวอนุรักษ์มีไหมไม่มี เพิ่ม crit damage ได้ครับ ถึงแม้จะไม่จำเป็นก็ตามนะ แต่ถ้าเราดวงซวยนะครับ วันนี้ต่อให้มันดูดีขนาดนี้แต่ถ้า Cavity System Model ไม่มา มันก็นะ ขอหัวเราะสัก ห้าพัน ปี ห้องอีเวนต์ครับ รหัสช่อโกงผมไม่ต้องการแล้ว เอาแค่เงินพอนะครับ ไม่ไม่เสี่ยง ไม่ต้องการวัตถุหายากเพิ่มแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวเดินขึ้นข้างบนไปลงห้องนี้ ไม่สิ เดินลงนี่ดีกว่าไหม นี่ครับ เนี่ยมีห้องซื้อขายตามตรงนี้เลย สี่ห้า อัน น่าจะโอเคอยู่ ระหว่างนี้ก็ทอยแรงบันดาลใจมันก็โอเคแหละ แต่ว่าถ้าได้หลอมใหม่กับ Silver Coin Discord ครับ สองพัน เป็น สี่พัน สี่พัน เป็น หกพัน สี่พัน เป็น หกพัน คือ สามพัน เป็น หกพัน นะครับ อืม ตัวเลขมันจะเพี้ยนๆนิดนึงนะ เวลาผมผมจำไม่ได้ไงว่าเงินล่าสุดมันกี่บาททอยใหม่ครั้งขายเวลาก็ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แค่ว่ายิ่ง late ไปเรื่อยๆ มันยิ่งแบบคุณภาพลดลงครับ คุณภาพลดลง ใช้คำอะไรของผมนี่ โอ้ย Cavity System Model มาแล้วอ่ะ แต่ว่าผมซื้อโกงก่อน ขอสักแสนหนึ่งแล้วค่อยแล้วค่อยเก็บนะครับ Cavity เนี่ย แล้วก็พรอ่ะ ซื้อทั้งหมดได้แล้วนะครับ ไม่ซีเรียสเลย เนี่ยเราได้เงินคืนเท่าไหร่ฮะ โอ้ เงินมันใช้นิดเดียวเองอ่ะหกร้อยกว่าบาท ลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาทอยใหม่ก็ได้ครับ หรือจะเก็บโกงก็ได้ วัตถุหายากที่เราจะซื้อคือพวกนี้แหละครับ ไอ้พวกทอยใหม่โกง ทอยใหม่โกงเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นหลอมใหม่กัน นี่แล้วลงตรงนี้ครับ มีโอกาสได้สกิลิต้าซึ่งก็คืออันนี้แหละ แล้วพอสกิลิต้ามาหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราสามารถซ่อมแซมวัตถุหายาก ซึ่งก็คือ Organic Heart แล้วหมายความว่าผมก็แค่มากดเอ้ยทิ้งวัตถุหายากก่อนคือผมเองก็อยากทิ้งนะ มันมีวัตถุหายากด้านลบสองชิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้น แต่ว่าเก้าชิ้นมันก็หนึ่งในสามป่ะ เพราะมันสุ่มมาสามชิ้น หลอมใหม่อีกครั้งหนึ่งไปก่อน โอ้ แล้วได้โกงกลับมา ผมเอาทอยใหม่ดีกว่า นะครับ ระหว่างนี้ก็พยายามหลอมใหม่ให้ได้เยอะที่สุด ให้เงินออกมาเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีสองแบบให้เล่นนะครับ ระหว่างเน้นพื้นที่ซื้อขายหรือว่า เน้นพื้นที่ที่แบบว่า เน้นพื้นที่พวกอีเวนต์ผิวปกติอีเวนต์คูณสองอะไรเงี้ยฮะมันมันมีพวกปั๊มเงินอยู่อีเวนต์ที่เรายังไม่เจอคือหุ่นยนต์ลงทุนนะครับมันมันเงินมหาศาลมากเลยตรงนั้นนะแต่ถ้าเล่นแบบนี้เราก็จะเราแบบ ตีแรงยืนสบายสู้ง่ายสู้เก่งเรามาอีกครั้งหนึ่งฮะขอเหอะมาแล้ว Silver Coin of Discord ขอบคุณครับสองหมื่นครับสวยมากสวยสุดๆแล้วก็เฮอร์ต้าดูอีกครั้งหนึ่งครับไม่ได้มีวัตถุหายากที่ต้องการเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ก็ลองเช็คดูก็ได้เผื่อจะคิดอะไรออกนะฮะอย่างลดราคาเมื่อกี้ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นมากๆแล้วจะเก็บพรทุกอันยกเว้นอันที่มันแบบฮิลเรานะแล้วก็ได้ Amber มาแล้วครับเอ๊ะไม่เอา Amber สิเอาตัวนั้นฮะนั่นแหละตัวนี้ไม่เล่นนะครับไม่จำเป็นแล้วผมกดหลอมใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยปริมาณโกงแล้วก็ทอยใหม่ที่มีอลังการงานสร้างมากครับพี่เย้ สี่หมื่นแล้วครับ terminal ขายหุ่นยนต์ผมซื้อพรหนึ่งดาวก่อน critical boost heal ไม่เอานะครับ <laughs> แล้วก็ล้อมใหม่ครั้งหนึ่ง Silver Coin คอยนานแล้วเออผมลงลงห้องข้างล่างเพื่อเอาโกงอีกได้นะหรือว่า Security ถ้าสมมุติได้มาก็จะมีตัวของซ่อมแซมวัตถุหายาก Organic Heart อีกครั้งหนึ่งได้ หรือผมจะซื้อกรรไกรก็ได้ในกรณีที่เจอนะครับโกงอีกครั้งหนึ่งหลอมใหม่ ตอนนี้พอเราเยอะมากแล้วครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าต่อให้เป็นพื้นที่ผิดปกติผมก็สู้ได้ละ <coughs> ตอนนี้นะ ซึ่งผมเจอหุ่นยนต์ลงทุนครับ หุ่นยนต์ลงทุนคือหนึ่งในสถานที่ที่เราสามารถเอาเงินไป burn ได้ เพราะว่าถ้าสมมุติเราแพ้เราก็เสียเงินอยู่ดี สามหมื่น นะครับ ตรงนี้จะละลายไป เนี่ย แต่ถ้าชนะเราได้เงินกลับมา สามหมื่น เป็นแสนสองนะครับ แล้วใช้อีกครั้งหนึ่งเงินก็จะละลายละลายไปแสนสองถ้าชนะอีกก็สี่แสนนะครับสี่แสนแปดแต่ถ้าแพ้ไอ้แสนสองนะครับก็จะถูกคิดว่าใช้เงิน แล้วมันจะกลายเป็นเสริมพลังผาดแบบปริมาณมหาศาลนะครับ คือนั่นแหละคอนเซปต์ของหุ่นยนต์ลงทุนนะที่มันแบบเฮ้ยมันดีจัดเลยนะ ผม happy มากๆกับการถูกละลายเงินไป <laughs> Quake เมื่อกี้ใช้เงินไป สามหมื่นนะครับ สามหมื่น คือเท่าไหร่เอ่ยอันนี้คิดไวครับทุกคน สามหมื่น คูณจุดพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นโบนัสที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า <laughs> แต่ว่าตรงนี้มันยังไม่แสดงผลนะครับ รู้สึกว่าจะต้องเดินข้ามห้องก่อนใช่ไหม อ้าวล้มสไลด์ผมกดโกงหลอมใหม่ครั้งหนึ่งเงินที่เสียไป สามหมื่น เมื่อกี้นะครับ ก็ออกจะน่าเศร้านิดนึง แต่ว่านี่มันอะไรกัน <laughs> ทำไมเก็บใหม่เก็บใหม่ สองพันสามร้อย แล้วครับ สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสานเสียงสุดขอบฟ้ามีโอกาสที่เราจะเสียเงินเสียวัตถุหายากด้วยนะครับ ก็อย่าไปนัวกับมันเลย ซ่อมแซมวัตถุหายาก ถ้าเราซ่อม Organic Heart มาก็ได้ก็ได้โกงอีก หรือว่าจะเอาไปท้าทายครั้งใหญ่สมบูรณ์แบบ อ๋อ ซ่อมแซมดีกว่า ท้าทายมันไม่จำเป็นนะครับ จ่ายร้อยหนึ่งก็ได้ นี่จะได้ไม่ต้องเลือกนะ ล้อมใหม่ฮะ Silver Coin มา คอยนานแล้วทุกคน Organic Heart ยังไม่พังนะครับแค่เพิ่งเก็บใหม่ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี แล้วก็ถ้าเลือก ถ้าต้องเลือกจริงๆ แล้วก็โคโคเรียก็ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ในสถานการณ์นี้ เพราะว่า Aventurine เราคือมีต้านทานสถานะให้ตัวละครด้วยอะ <laughs> ดังนั้นก็เลยแบบว่าแช่แข็งอย่างนั้นเหรอ ไม่เท่าไหร่นี่หว่าดังนั้นก็เลยมาเลยฮะ ผมกดเทคนิคต่อสู้เล่นด้วยก็ได้
運試しと行こう。
โอ้ ฝนฟ้ากระหน่ำอีกครั้งหนึ่ง คือมันการันตีปะมันมีการันตีไหมห้ารอบ ปึ๊ก หมื่นหนึ่งโล่สี่หมื่นสองนะครับ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสอง เจ็ดหมื่น ยิงไปก่อน โล่สี่หมื่น
イカ様はなし。
ต้านทานสะท้อนแสนหนึ่ง ใช้เควกคุ้มมากพ่อหนุ่ม ตึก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 สองหมื่นห้าหมื่นเก้าหมื่นแล้วก็ใส่โล่ให้เอาเวนเก้าหมื่นเป็นแสนสี่แสนสี่สี่หมื่นสี่สี่หมื่นสี่เป็นแสนสาม งงไหมฮะ งงไหมสรุปเลขมันต้องเป็นเท่าไหร่ ผมลืมไปละ เบรกเบรกได้ก็เคาะซ้ำอีกทีหนึ่ง หนึ่งล้านโบรเนียแพ้กายภาพนะครับ ดังนั้นอนุรักษ์ของเราจะยิ่งแรงกับโบรเนียเป็นพิเศษ โอ้ย สองแสน สองแสนสองแสน สองแสนหก ใส่โล่ซ้ำ เก้าหมื่นเอ๊ะ สองแสนสองแสนสองแสนใส่โล่ อีกสี่หมื่น สองแสนสามแสน โล่ Acheron ขึ้นไปสามแสนได้ไง คือโล่ทีละสี่หมื่นถูกไหมคือถ้าลองคิดดูครับโล่สี่หมื่นแล้วถ้าสมมติคูณด้วยสองพันสี่ร้อยก็คือยี่สิบสี่เท่ามันก็แสนเดี๋ยวนะเมื่อกี้เอาเวนใส่โล่ให้เท่าไหร่นะผมงงตัวเลขไปหมดแล้ว น้องมินาใส่โล่เก้าหมื่น กิ้ง แปดหมื่น เฮ้ยไม่ขี้สองรอบเหรอ ที่เลทแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะใช่อะโล่สามแสนแสนห้า จุดอ่อนจินตภาพทะลวงต้านทาน
気をつけて。
อืม โอ้ยเดินตัวเอียงเอ้าแล้ว Robe of Beauty มาคือคืออะไรแล้วถ้า Cavity System Model มาห้องข้างหน้าก็ละลายเงินไปเลยได้ละมั้งเพราะมันก็แสนแล้วปะแค่ว่า crit damage มันอาจจะไม่พอนะครับอาจจะทำ damage ติด cap ไม่ได้แต่ว่าแค่นี้ผมว่าผมโอเคแล้วอะ Cavity โอ้งั้นซื้อพรก่อนแล้วค่อยละลายใช่เท่านี้ครับโอเคเราก็ได้เวลาครับเฮอร์ต้ามันถึงเวลาแล้ว ปุ๊บเงินหาย <laughs> จริงๆมันเล่นต่อได้นะครับแต่ว่าละลายไปเลยก็ได้เหมือนกันขายเวลาครับ เพราะว่าเงินน้อยมากตอนนี้กลายเป็นห้าร้อย ห้าพันเปอร์เซ็นต์ก็เมื่อกี้ละลายเงินไป สามหมื่น แล้วก็ สี่หมื่นห้าพัน ก็เป็นประมาณ เจ็ดหมื่น ป่ะยังไม่เยอะพอนะครับโอ้เมื่อกี้ผมน่าจะกดโกงแพร่กระจายเนาะขายเวลาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะก็เป็นพันหนึ่งโกงกับทอยใหม่ตานี้คือแบบมัน perfect มากเลยฮะ <laughs> การลงห้องซื้อขายรัวๆมันช่วยให้เราสามารถรับเฉพาะวัตถุหายากที่แบบเราต้องการได้อะอย่าง One Night of the Beauty ครับที่ได้ทอยใหม่สี่ครั้งหนวดที่ได้เล่นสี่รอบก็พอสำหรับตรงนี้เพราะว่าวัตถุหายากเราไม่เอาแล้วพอแล้วผมต้องการแค่พรสองดาวนะครับซึ่งผมจะเอาอีกตัวหนึ่งอะไม่มี <laughs> มากจริงเชียวโอเคโอเคแล้วก็ตรงนี้โกงจะขายเวลาหรือหลอมใหม่หลอมใหม่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นเงินก็จะงอกอีกพันหนึ่งแต่ถ้าถามผมผมว่าอันนี้ก็ดีขายเวลามันการันตีเลยครับว่าได้สี่ร้อยแน่ๆในขณะที่ถ้าหลอมใหม่เราต้องไปลุ้นและลุ้นได้เงินพันหนึ่งกับโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยในขณะที่ถ้าไม่โดนก็ไม่ได้ก็เลยอืมนิดนึงอันนี้คือพื้นที่ระดับสูงเนาะงั้นก็เปิดไฟไปครับแล้วก็ขอดู stat นิดนึง โอ้ย critical น้องมินายเฮโลสวน คือกดไปทันแรงเกินหลอมใหม่แบบไม่ต้องโกงมาอ้าวแล้วโดน Silver Coin ด้วยไงใช่เหรอ สองพัน ก็กลายเป็น สี่พัน และตรงนี้ฮะอ้าวผมลืมเผลอไปตีถังเพื่ออ่ะ Aventurine คนเดียวพอคนเดียวก็เกินพอนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็สะท้อน damage โล่สองเท่าพวกอนุรักษ์ครับอัพให้หมดอัพแค่เฉพาะอนุรักษ์ก็พอมั้งแต่จริงๆแล้วไอ้พวกบางอันมันก็แบบ <laughs> ไม่ต้องอัพก็ได้นะลด damage ที่ได้รับลงที่เหลือคือแบบดูไม่ค่อยจำเป็นละเบิ้ล turn เพราะว่าเป็นตัวละครแรกเบรกจุดอ่อนไม่ได้ได้ใช้ถ้า critical boost ทับได้อีกสิบสองอันนี้เอามาก็ได้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละ Fighting Spirit เผาเลือดก็ไม่มีโกโก้เหลือเงินไว้ก็ไปทำ Night of the Beauty ไปทำ Robe of the Beauty ได้นะ และ Silver Coin Discord ครั้งสุดท้ายครับจากเงินเท่านั้น อ่ะโบนัสโล่ ห้าพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กิซี่ two string two string two string summon ก่อนใช่ไหมแล้วมีสองตัวด้วยแถมแพ้จินตภาพด้วยครับ
入りた。
ทอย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 
運試しと行こう。運試しと行こう。
ฝนฟ้ากระหน่ำมาครั้งที่ห้าเสมอเลยมันการันตีจริงปะหลายรอบละเหมือนการันตีเลยอ่ะนี่คือพรนะครับสำหรับตานี้ก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ก็แค่อนุรักษ์นะครับส่วนเสริมพลังผ่าน หกพันเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เงินเงิน เจ็ดพันเก้าร้อย คูณด้วยจุดหนึ่งหก พันสองร้อย เอ๊ะ พันเปอร์เซ็นต์ เลยเหรองั้นก็สิบเท่าปะถ้า พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สิบเท่างั้นผมว่าเป็นไปได้อยู่นะ
行こ
จิ้มมาฮะ และระเบิดเงินเท่าไหร่ครับเออโล่แสนสี่
僕が出そう。
ปึ๊บ
木に使ってくれ。
ปึ๊บ โอ้ my god
はい。
โล่สี่แสนแล้วก็เควกระเบิดไปเลย
すべてを失うか、
ระเบิดไปซะ
はたまた手に入れるか。
ปัง ฮ่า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 
気をつけて。
สี่ร้อยล้านครับ เมื่อกี้ก็โล่เท่าไหร่นะสี่แสนปะใส่โล่ได้แสนหนึ่งอืมถ้า timing มันถูกต้องนะครับมันก็จะแบบแรงตุ้มตามเอาเป็นว่าถ้าสมมุตินะเงินเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เอาไปละลายด้วย Cavity System Model ที่ถูกเวลากว่านี้เงินสักแสนหนึ่งเพราะเมื่อกี้น่าจะได้แค่ครึ่งเดียวก็อาจจะได้เพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งปริมาณโล่และถ้าสมมุติจังหวะดีสุดใช่ไหมลงทุนสองครั้งจากหุ่นยนต์ลงทุนสันติภาพแห่งดวงดาวครับได้เงินมาแสนนึงอ่ะคือมันระเบิดตุ้มตามไปแล้วนะฮะเกมนี้มันจะอลังการงานสร้างก็ประมาณนี้ซื้อความ Discord แล้วก็เลือกซื้อวัตถุหายากดีๆนะครับพยายาม roll ให้ได้และทุกอย่างมันก็จะลงล็อกลงล็อกลงล็อก perfect ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Honkai Star Rail ในวันนี้น่าจะพอเห็นภาพแล้วแหละว่าอืมตัวของอนุรักษ์กับมันคือเงินยกกำลังสามนะครับมันค่อนข้างจะมี potential ในกรณีที่เงินต้องเยอะจริงๆ timing อะไรต่างๆมันจะดูคุมยากกว่าแต่ว่าถ้าทุกอย่างมันลงล็อกจริงๆอะมันแรงแบบแรงจัดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าสมมุติใส่ตัวละครถ้าเมื่อกี้ผมไม่ไม่เล่น Aventurine Solo ใช่ไหมผมจะมีตัวละครอีกสามคนในทีมนะครับแล้ว Aventurine ใส่โล่ได้ทีละสี่คนถูกไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลโล่โดยรวมของทีมอะครับมันก็จะถูกบวกเข้าไปด้วยกลายเป็นว่า Aventurine เมื่อกี้โล่สี่แสนคนหนึ่งแต่ถ้าสมมติสี่แสนสักสี่คนล่ะอาจจะแรงอีกประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่าเกือบเท่าตัวแล้วก็ crit rate crit damage ของตัวละครที่เป็นคนเล่นก็สำคัญเช่นกันนะครับดังนั้นก็ระวังเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยละกันต่อให้เมื่อกี้แค่โล่อย่างเดียวก็เพียงพอที่จะซัดศัตรูแล้วถูกไหมล่ะฮะไม่จำเป็นต้อง crit rate crit damage อะโล่อย่างเดียวคือมันระเบิดหมดแล้วฮะงั้นก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Honkai Star Rail ในวันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลย ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ Honkai Star Rail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ